สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาว Socialcam นะคะ ก็วันนี้เนี่ยจะขอมาแบบมาทักทายแล้วก็พูดคุยเรื่องผลิตภัณฑ์ตัวใหม่ของ Medileen นะคะ คือจริงๆเนี่ยวางขายมาประมาณ 3 อาทิตย์แล้ว แต่ยังไม่มีเวลามาอธิบายนะคะ หน้าตาของผลิตภัณฑ์ตัวใหม่แล้วคือตัวนี้ อันนี้จิ๊บแกะแล้วเนาะเพราะว่าใช้จริงค่ะ กล่องนี้นี่เรียกว่า Medileen Kor Chitosan Facial Mask นะคะ เป็นมาร์กหน้าสำหรับ การดูดสารพิษให้ความขาวแล้วก็ช่วยเรื่องริ้วรอยนะคะ ก็จะมีแบบ KFDA นะคะ ซึ่งเป็นอย.เกาหลีอย.ผลิตภัณฑ์ทุกแบรนด์นะคะของเกาหลีเนี่ยจริงๆเนี่ยปลอดภัยอยู่แล้ว เพราะว่าเกาหลีเนี่ยเขาค่อนข้าง strict เรื่องแบบการผลิตสินค้าทั้งหมดมากๆนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยต่อให้ไม่มี KFDA ก็ถือว่าเป็นสินค้าที่ปลอดภัย แต่ KFDA เกาหลีเนี่ยเขามีไว้เพื่อการันตีว่าสินค้าชิ้นนี้เป็นเวชสำอาง2นะคะ เพื่อการันตีว่า สินค้าชิ้นนี้ใช้แล้วให้ผลลัพธ์อะไรบ้าง ถ้าเกิดว่าแบบ ไม่ได้มี KFDA เนี่ยบางทีเนี่ยอาจจะต้องดูเรื่องส่วนผสมกันดีๆว่ามันช่วยหรือเปล่าอะไรเงี้ย แต่ถ้ามีปุ๊บเนี่ยก็คือ KFDA เขาจะระบุไปเลยว่าเขาให้เราในเรื่องความขาวและก็ริ้วรอยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมี KFDA และก็อีกอันหนึ่งนะคะ ที่มีก็คือสัญลักษณ์ซัมซุงนะคะซัมซุงการันตีให้ซัมซุงเป็นบริษัทประกันภัยที่ใหญ่ที่สุดในเกาหลีนะคะ คนเกาหลีเชื่อว่าถ้าซัมซุงการันตีผลิตภัณฑ์ไหนแล้วเนี่ยแสดงว่าผลิตภัณฑ์นั้นต้องให้ผลลัพธ์ที่ดีมากๆเลยนะคะ แล้วก็ มาถึง พูดกันดีกว่าว่ามาร์กเนี้ยมันดีกว่ามาร์กทั่วไปยังไงนะคะ ก็คือ มาร์กทั่วไปก็จะมีข้อดีแตกต่างกันนะคะ แต่ว่าอันนี้เนี่ยมันพิเศษตรงที่ 1 ตัวผ้าเนี่ยนะคะทำจากไคโตซาน ไคโตซานที่เรารู้กันในเรื่องของการดูดสารพิษออกจากหน้า หรือว่าดูดสารพิษออกจากร่างกาย สามารถทำดูดสารตะกั่วเอาไปผสมในน้ำ แล้วก็เหมือนเอาไปดูดตามโรงงานอะไรอย่างเงี้ย คือทำได้หลายอย่างมาก ทีนี้เนี่ยแล้วเอามาใช้ในเรื่องของ beauty ใช่ไหมคะ มันก็ช่วยในเรื่องผิว เพราะว่าไคโตซานเนี่ยมีประจุบวกค่อนข้างเยอะ บวกกับผิวเราเป็นประจุลบ เมื่อเข้ากันแล้วเนี่ย มันจะสามารถผลัดเซลล์ผิวออกมาได้ดีมากๆ คือผลัดเซลล์ผิวเก่าที่ตายนะคะ เพราะบางครั้งเนี่ยเราจะมีความรู้สึกว่าทาครีมเท่าไหร่มันก็แบบทำไมนิ่งจังเลยแบบทาแล้วไม่ค่อยเห็นผลอะไรเงี้ย ก็จะเป็นเพราะผิวหนังด้านบนเราเนี่ยมันโดนแดดโดนอะไรโดนเคมีโดนสิ่งแวดล้อมที่เป็นพิษเยอะจนมันแบบมันด้านแบบเข้าไปไม่ค่อยได้อย่างเงี้ยผิวหนังด้านบนมันตายก็ควรที่จะต้องแบบใช้ไคโตซานดูดมานะคะ ส่วนด้านล่างเนี่ยเป็น essence นะคะ เป็นน้ำๆอย่างนี้นะคะ เราแยกกันค่ะในส่วน essence กับน้ำนะคะ เพราะว่าที่แยกเนี่ยหนึ่งเนี่ยในนี้เนี่ยไม่มีสารกันเสีย เพราะว่าการที่จะได้ KFDA มาเนี่ยคุณจะต้องปลอดสารกันเสียด้วยนะคะ แล้วก็ วิธีใช้เนี่ยก็คือตรงนี้ค่ะที่มันจะมีพุทเนี่ยใช้มือรูดๆออกนะคะ ใช้มือรูดๆออกตรงพุทเนี่ยค่ะ แล้วก็บีบน้ำให้เข้าไปในแผ่นผ้า และถามว่ามาร์กตัวนี้มันดีกับคนไทยยังไงนะคะ มันเหมาะที่สุดเลยล่ะค่ะ เพราะว่าเมืองไทยเนี่ยเป็นเมืองที่มลภาวะแวดล้อมเป็นพิษค่อนข้างเยอะ เราไปไหนเนี่ยควันรถยนต์อะไรอย่างเงี้ยตกค้างบนหน้าเราได้หมด แล้วก็ ยิ่งในปัจจุบันเนี่ยครีมที่มีสารปรอทก็ค่อนข้างจะเยอะด้วยนะคะ ไคโตซานเนี่ยมีผลวิจัยรับรองไว้ว่า สามารถดูดสารปรอทได้นะคะ โลหะหนักอะไรอย่างเงี้ยได้นะคะ แล้วก็ เนี่ยค่ะหลังจากที่เราแบบพุทตรงนั้นเสร็จแล้วนะคะก็ค่อยๆบีบน้ำ Essence เข้าไปให้อยู่ในบริเวณผ้านี้แล้วก็มาร์กหน้า ทีนี้จะมาบอกว่าผิวคนไหนเนี่ยที่เหมาะกับการใช้มาร์กตัวนี้บ้างนะคะ ต้องบอกเลยว่าผิวทุกคนเหมาะนะคะ ถ้าคิดว่าโดนแบบมลภาวะเป็นพิษเนี่ยก็คือเหมาะหมด เพราะว่ามาร์กไปเนี่ยจะรู้เลยนะคะ ว่าต่อให้เราแบบหน้าใสมากๆเนี่ยบางครั้งเนี่ยจะมีหนองมีอะไรอย่างเงี้ยติดออกมาที่ผ้าเป็นน้ำเหลืองๆอะไรอย่างเงี้ยคือไม่ต้องตกใจนะคะ ไม่ใช่แบบมันกัดหน้าจนแบบหนองไหลอะไรเงี้ยแต่คือมันบางทีมันเหมือนแบบตามรูขุมขนเรามีสิ่งแบบสกปรกมีแบคทีเรียแบบอะไรที่มันไม่ดีตกค้างอยู่ตามรูขุมขนเนี่ยมันก็จะดูดออกมาหมดเลยนะคะ แล้วก็บวกกับคนที่เป็นสิวเนี่ยก็เหมาะมากนะคะ เพราะบางครั้งเนี่ยเป็นสิวเนี่ยแล้วก็ไม่ได้กดออกอะไรอย่างเงี้ย ก็ใช้มาร์กอันเนี้ยไปปรากฏว่ามาร์กไปเนี่ยคือ 15 นาทีแรกที่มาร์กเนี่ยไคโตซานจะทำงานก่อนนะคะ ด้วยการดูดสารพิษออกมาให้หมดเลย แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยจะเป็นเรื่องของการบำรุงแนะนำว่าให้มาร์ก30 นาทีนะคะ แต่ข้างกล่องเนี่ยจะเขียนไว้แค่ 20 นาที แต่จิ๊บแนะนำว่าควรจะมาร์กถึง 30 นาที หรือปล่อยให้แผ่นมาร์กแห้งแล้วค่อยๆลอกออกนะคะ มาร์กนี้ไม่ใช่มาร์กลอกสิวเซียนนะคะ ต้องบอกตามตรงไม่ใช่ แต่เป็นมาร์กที่สามารถดึงสิ่งสกปรกออกมาได้เยอะ คือ 15 นาทีแรกอย่างที่บอกว่าไคโตซานจะทำงานก่อนหลังจากนั้นนะคะ 15 นาทีแรกจะเป็นการดูดพิษจากไคโตซาน แล้วก็หลังจากนั้นจะเป็นการบำรุง ตัวบำรุงเนี่ยแน่นอนว่าเป็น Medileen แล้วต้องมี EGF EGF คือ Growth Factor นะคะ Growth Factor เราไม่ได้ใช้ของเกาหลี เราสั่งตรงจากอเมริกามาผสมที่เกาหลี เพราะว่า Growth Factor ที่ดีที่สุดอยู่ในอเมริกานะคะ เพราะฉะนั้นในมาร์คแผ่นนี้เนี่ยจะช่วยรักษาสิวได้นะคะ แล้วก็คือรักษาสิวเนี่ยคือลดการอักเสบของผิวนะคะ ไม่ใช่แบบเข้าไปปรับต่อมไขมันที่ทำงานผิดปกติอะไรอย่างนั้นไม่ใช่นะคะ แล้วก็ช่วยแบบดึงฆ่าเชื้อแบคทีเรียตามรูขุมขนอะไรเงี้ย แล้วก็แบบดูดสิ่งสกปรกมาจากหน้า ซึ่งเป็นปัจจัยหลักที่ทำให้เกิดสิวนะคะ แล้วก็ช่วยเรื่องความขาวเนี่ยได้ตั้งแต่ครั้งแรกนะคะ คือใช้มาร์ก1ครั้งเท่ากับการทำ IPL 3 ครั้งนะคะ โดยที่ไม่ก่อให้เกิดหน้าบางด้วยนะคะ แล้วก็ช่วยให้ริ้วรอยตื้นขึ้นได้เร็วมาก ตามอย่างที่บอกนะคะว่า KFDA เนี่ยเขาการันตีเรื่องนี้ไว้นะคะ แล้วก็ มาร์กเนี่ยก็ควรจะมาแค่อาทิตย์ละ1ครั้ง เดี๋ยวให้ดูในคลิปต่อไปดีกว่า เดี๋ยวมันจะยาวเกินไปนะคะ